สุขเสมอมันเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าได้ใกล้ความไข้อย่าได้มี สุขเสมอมันเสมอมันเครือแก่คันบ่อยากให้โควิดแพร่ต้องเฮ็ดจั่งใดครับอ่าทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วเนาะอยู่ที่เราต้องดูแลใส่ใจเจ้าของ การที่เราดูแลใส่ใจเจ้าของก็เหมือนเป็นการซอยคนอื่นไปในตัวนะพบกับผมเช่นเคยครับ นายวรวุฒิบุญมีวันนี้มาในลุคใหม่เปลี่ยนเสื้อใหม่ <laughs> ทุกเทื่อใส่แต่เสื้อสีดำนะครับ เพราะว่าตอนนั้นอัดคลิปตอนอ่ากลางคืนก่อนเข้านอนผมก็ใส่แต่เสื้อสีดำแล้วครับ มันก็บ่ค่อยบ่เปื้อนดีนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดวันแม่นะครับ ก็เลยอัดคลิปช่วงเช้านะครับ ก็ใส่เสื้อสีฟ้านะตามวันสำคัญของประเทศเฮานะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับก็ฝากไว้นะครับ ทุกคนฮักเพิ่นก็บ่ได้ฮักเฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวเนาะก็ฮักแม่ทุกมื้อแหละครับ แต่มื้อนี้ก็มื้อพิเศษก็มีหยังพิเศษเพิ่นจักหน่อยนะครับนะคราวที่แล้วเฮาบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องหนี้พอจำได้บ่ครับ มาทบทวนนิดนึงหนี้ก็คือสัญญาทางแพ่งนะครับ ที่เกิดข้อผูกพันระหว่างคนกับคนอ่ามันคนกับคนอยู่แล้วเนาะมันมันจะคนกับอิหยังคนกับคนนี่ก็คือบุคคลธรรมดานะครับเอ้าแล้วคนบ่ธรรมดามันเป็นเป็นจังไดบ่แม่นนางฟ้าบ่แม่นเทวดาครับ คนก็จะมีสองกรณีคือคนธรรมดากับนิติบุคคลอ่าพวกบริษัทต่างๆเพิ่นนิติบุคคลอ่าบ่แม่นบุคคลธรรมดานะครับในทางกฎหมายนะครับอ่าคนบ่ธรรมดาเนี่ยบางทีเขาอาจจะมองโอ้ก็คือเทวดานางฟ้าที่ว่า คนบ่ธรรมดานะครับ <coughs> มันจะเกิดกรณีสองอย่างคือคนหนึ่งมีสิทธิ์ อีกคนหนึ่งก็มีมีหยังครับ มีหน้าที่อ่าบางคนฟังคำว่าสิทธิแล้วอีกคนหนึ่งก็คือเสรีภาพมันบ่แม่นอ่าในทางกฎหมายคือ คนหนึ่งมีสิทธิ์ อีกคนหนึ่งก็มีหน้าที่คือผมเนี่ยผมไปยืมเงินเขา เขาก็มีหน้าที่อ่าที่มอบเงินให้ผมพอเขามอบเงินให้ผมปุ๊บอ่าก็เบิดหน้าที่เขาแล้ว เขาก็มีสิทธิ์อย่างเดียว สิทธิ์หยังครับ สิทธิ์ในการเรียกร้องให้ผมใช้หนี้ให้ผมจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ผมรับเงินเขามาแล้ว ผมก็มีหน้าที่อย่างเดียว คือต้องใส่ต้นเงินคืนกับให้เพิ่นต้องใส่ดอกเบี้ยให้เพิ่นนะครับปัญหาเกิดขึ้นย้อนว่าหยังย้อนว่าผมบ่ใช้หนี้เพิ่นละบาดนี่บ่ใช้หนี้เจ้าหนี้เฮ็ดจั่งใดครับก็ไปยื่นฟ้องคดีต่อศาล อ่าผมอยากจะ ให้เฮามองภาพกลับกันนิดนึง บางที่เจ้าหนี้เพิ่น เอาเงินมาให้ลูกหนี้ใช้เพิ่นก็อาศัยดอกเบี้ย นะครับ ของลูกหนี้ครับมาใช้ในการใช้จ่ายชีวิตประจำวันของเพิ่นคือกันก็คือเป็นลักษณะเจ้าหนี้มืออาชีพคืออาศัย ดอกเบี้ยจากเงินต้นที่ เพิ่นเก็บรวบรวมมานั่นแหละ นะครับ พอ ลูกหนี้ยังเข้านี่เดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือเพิ่นเพิ่นก็ให้มา แต่บัดนี้ ลูกหนี้พันบ่จ่ายบัดนี้ นะครับเพิ่นก็ เลยจำเป็นอาจจะต้องไปยื่น ฟ้องร้องต่อศาลย้อนว่าหยังครับ ก็ย้อนว่ากฎหมายบ้านเฮานี่บ่ อนุญาตให้เจ้าหนี้บังคับคดีได้เองนะครับต้องไปเคินว่าใช้สิทธิ์ทางศาล นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กรณีที่มีการบังคับคดีก็ อยากให้มองทั้งสองด้านนะครับด้านฝ่ายเจ้าหนี้เพิ่นก็ ใช้เวลาโดนคือกันในการที่จะไปยื่น คำร้องต่อศาลกว่าศาลจะพิจารณากว่าศาลจะตัดสิน นะครับศาลตัดสินมาแล้ว ก็บ่แม่นว่าเพิ่นจะได้เงิน จากลูกหนี้คืนทันทีนะครับบางเทื่อลูกหนี้บ่มีทรัพย์สินอิหยังให้บังคับคดีนะครับเพิ่นก็ สูญเงินไปซื่อๆก็มีครับ เพราะนั้นก็ บางกรณีก็เห็นใจทั้งฝ่ายเจ้าหนี้คือกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดอีกที่หนึ่ง แต่ก่อนอื่น ที่ผมเกริ่นไว้ในในคราวที่แล้วก็คือว่า อ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง กรณี คดีอาญาให้ฟังเพื่อที่เห็นความแตกต่างระหว่างแพ่งกับอาญา นะครับ แพ่งเมื่อกี้เขาบอกไปแล้วเป็นเรื่องระหว่างบุคคลกับบุคคลอ่าสองคนมีความผูกพันกันนะครับ อาญา มันเป็นเรื่องที่บุคคล กระทำความผิด นะครับรัฐก็เลยต้องเข้ามาควบคุมครับเพราะมันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน ความผิดทางอาญา ก็มีอยู่ห้าสถาน <coughs> ประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์นะ ถ้าเกิดว่ากฎหมายใดมีกำหนดโทษหาอย่างนี่เฮาก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นกฎหมายนะอาญา กฎหมายอาญาในบ้านเฮานะครับ มองเห็นภาพง่ายๆก็คือจะมีอยู่สองอย่างกฎหมายอาญาที่เป็นกฎหมายเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่น กฎหมายจราจร ผู้ใดพาไฟแดง ผู้ใดขับรถบ่มีใบขับขี่ ป้ายทะเบียนเบิดนะครับ ก็จะมี จราจรเพิ่น มาคอย ดูแลความปลอดภัย ลางคนก็มองว่าหืม ตำรวจก็มาจอบจะจับ ครับมองในมองในแง่ดีนะครับคือเพิ่นก็มาดูแลนะครับความปลอดภัยให้กับเฮานั่นแหละในการขับขี่รถ นะโทษที่กำหนดไว้ใน กฎหมายจราจรคือโทษหยังครับ โทษปรับแม่นบ่ครับอ่านั่นละก็เป็นหนึ่งในโทษทางอาญาห้าอย่างแม่นบ่ครับ นะครับ มีโทษปรับ ครับก็เป็นกฎหมายอาญาแต่เป็นกฎหมายอาญาตามกฎหมายเฉพาะนะครับว่าด้วยการ จราจรนะครับเฉพาะเรื่อง การจราจรนะ ส่วน เรื่องทั่วไปนะครับมันก็จะมีระบุอยู่ใน ประมวลกฎหมาย อาญานะครับก็คล้ายๆประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ แต่แต่ก็จะแบ่งออกไปเป็นเรื่องอาญา เรื่องอาญานี่ครับ เรื่องแรกที่เราต้องรู้เลยก็คือว่า ความรับผิดทางอาญา บุคคลจะรับผิดในทางอาญาต่อเมื่อ อย่างครับ มีการ กระทำ มีเจตนา คันบ่มีเจตนากะประมาท ในกรณีที่กฎหมายระบุเลยว่า แม้ว่าประมาทก็ผิดนะก็จะมีอยู่ สามกรณี นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตาม พรบเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกมันเขาเรียกว่ากฎหมายปิดปาก ปิดปากจังไดครับ ก็คือว่า ผมขับรถ บ่มีใบขับขี่ จะอ้างตำรวจว่าโอ้ตำรวจครับอันผมบ่ได้มีเจตนาที่จะบ่มีใบขับขี่ครับ อ้างได้บ่ครับ อ้างบ่ได้ครับ คันอ้างได้ก็โอ้ยทุกคนก็บ่ต้องเฮ็ดใบขับขี่แล้วครับก็ต้องก็อ้างได้เบิดแม่นบ่ล่ะครับอันคือเรียกว่ากฎหมายปิดปาก อ่าถ้าเกิดบ่มีปุ๊บ เพิ่นก็ปรับทันทีนะครับ อันนี้อันนี้เป็นกฎหมายเฉพาะ แต่อันนี้กฎหมายทั่วไป เรื่องของอาญานี่ เขาก็เห็นข่าวหลายๆอย่างอ่าหลายๆข่าวนะ กรณีที่มีความผิดเกิดขึ้น อ่าผู้ต้องหาเนาะผู้ต้องหาก่อน ก็จะอ้างว่า กระทำโดย บันดาลโทสะ บ่เจตนา ป้องกันตัว อ่ายอดฮิตเลยเขาจะยิน ป้องกันตัว บันดาลโทสะ บ่เจตนา อันดับแรกเลยนี่คืออ้างแล้วก็พ้นผิดเลย บ่เจตนา อ่า อันที่สอง ป้องกันตัว อันที่สาม บันดาลโทสะอ่าบันดาลโทสะนี่คือ ยอมรับอยู่ว่ากระทำอีหลี แต่หาเหตุในการลดโทษ นะครับ อันนี้มันต่างกันจังไดสามกรณีนี้ ครับเดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผม จะอธิบาย รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เว้าคร่าวๆก่อน ว่า กฎหมายอาญาเนี่ย โดยหลักทั่วไปแล้วถ้าเกิดจะ รับผิดในทางอาญาคือจะต้องกระทำโดยเจตนา อ่าเว้นแต่ว่ากรณีที่ประมาท แต่กฎหมายระบุว่าแม้กระทั่งโดยประมาทก็ยังต้องรับผิดนะครับ แล้วกระบวนการใน การนำคดีขึ้นสู่ศาล นะครับ เมื่อ มีการกระทำความผิด ทางอาญาแล้ว นะครับ สิ่งแรกที่ผู้เสียหายคิดฮอดคือผู้ใด ตำรวจแม่นบ่ครับ ต้องไปเฮ็ดหยัง ไปแจ้งความ ภาษากฎหมายก็ใช้คำว่าร้องทุกข์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับเฮาถูกทำร้ายร่างกาย หรือว่าเฮาคิดว่าเอ๊ะมันบ่ทันใจ เฮาจะไปฟ้องศาลเองได้บ่ครับ ได้เด้ครับ ผู้เสียหายนี่สามารถไปยื่นฟ้องต่อศาลเองได้ แต่จะมีความแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่า กรณีที่ราษฎรหรือว่าผู้เสียหายนะครับไปยื่นฟ้องต่อศาลเองศาลเพิ่นจะไต่สวนมูลฟ้องก่อน ก่อนที่จะประทับฟ้องนะครับศาลเพิ่นจะเบิ่งก่อนว่าเอ๊ะมันมีมูลบ่ อ่า หมอนี่มายื่นฟ้องหมอหมอนี่นี่ย้อนว่าเมื่อการแกล้งกันบ่นะมันมีมูลพอที่จะ รับพิจารณาคดีบ่เห็นครับ ส่วนกรณีที่ เข้าไปหาตำรวจนะครับพนักงาน สอบสวนเนี่ยเพิ่นก็จะสอบสวนพยานหลักฐาน นะครับจน น่าเชื่อว่ามีความผิดอีหลีเพิ่นก็จะส่งเรื่องให้พนักงานอัยการ พนักงานอัยการเพิ่นก็จะพิจารณา หลักฐานเออน่าเชื่อบ่อ่าคันเพิ่นว่าเพิ่นว่างว่าเออมีเหตุมีมูลอีหลีเพิ่นก็ถึงจะยื่นฟ้องต่อศาลนะครับ กรณีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลนะครับส่วนมากศาลเพิ่นก็จะบ่ไต่สวนมูลฟ้องนะครับ แต่ถ้าเกิดศาลจะไต่สวนมูลฟ้องกับก็ไต่ได้ครับ กฎหมายบ่ได้ห้าม อ่าเพียงแต่ว่า อ่าส่วนมากศาลเพิ่นก็จะบ่บ่ไต่สวนมูลฟ้องนะครับเพราะว่า ก่อนที่พนักงานอัยการเพิ่นจะยื่นฟ้องต่อศาลก็มีการสอบสวนนะครับมีการรวบพยานหลักฐานมา พอสมควรแล้วนะครับ นะครับกรณีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลเพิ่นก็เลยบ่ไต่สวนมูลฟ้องนะครับ นะครับแต่ว่าไต่ก็ได้เด้อครับ คือหมายความว่า อ่า เพิ่นจะไต่หรือบ่ไต่ก็ได้อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับแต่ส่วนมากศาลเพิ่นจะบ่ไต่ซื่อๆนะครับ อันนี้คือความแตกต่าง นะครับระหว่าง ราษฎรฟ้องคดีเองกับ พนักงานอัยการ ยื่นฟ้อง และมีความแตกต่างอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่พนักงานอัยการจะยื่นฟ้องต่อศาลนี่ต้องมีตัว ผู้ต้องหานะครับไปศาลนำครับต้องนำตัวมา แต่ว่า ราษฎรฟ้องนี่คือ บ่ต้องมีตัว ผู้ต้องหามาก็ได้นะครับ เพราะว่า ยังบ่ได้มีสถานะเป็นจำเลยเด้ เฮาไปยื่นฟ้องเพิ่น อ่าเป็น ศาลยังบ่ประทับฟ้องและในระหว่างไต่สวนมูลฟ้องก็ยังบ่ถือว่าเป็น จำเลยนะครับจนกว่าศาลจะประทับฟ้องแล้วครับอันนี้ก็คือความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ โอ้เวลาก็ผ่านมา อ่า สิบกว่านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าการบังคับคดี บังคับจังใดเจ้าหนี้จะบังคับจังใดนะครับ ไปฟังกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็อธิบาย ความแตกต่างระหว่างแพ่งกับอาญา คร่าวๆนะครับอันนี้ อันนี้ขอบอกว่าเป็นเป็นคร่าวๆนะถ้าเกิดว่าจะอธิบายโดยละเอียดนี่มันมันมีความแตกต่างที่ลงลึกในเนื้อหาอ่าหลายกว่านี้ นะครับซึ่งขั้น ขั้นบอกย่อไปกว่านี้ก็โอ้มันจะใช้เวลาโดนนะครับแล้วก็อาจจะบอก อาจจะเกิดความสับสนเพราะว่าบอกแค่นี้ก็จะมีความสับสนจักหน่อยแล้วมันว่าครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเว้าในส่วนของการบังคับคดี อ่า ผมเป็นหนี้ ผมบ่ใช้อ่าเจ้าหนี้เพิ่นก็บังคับเองบ่ได้เพิ่นก็เลยต้องไปฟ้องร้องต่อศาล ศาลพิพากษาแล้วให้ผมใช้หนี้ผมก็ยังบ่ใช้ เจ้าหนี้ก็ยังบ่สามารถที่จะบังคับเองได้นะครับกฎหมายบ้านเฮาก็ ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดีกรมบังคับคดี เฮ้แล้วบัดนี้เจ้าหนี้เพิ่นสิ บังคับจังใดนะครับ ให้เงิน เขายืมไป ดอกเบี้ยก็บ่จ่ายต้นเงินก็บ่จ่าย หาเทื่อเพิ่นก็มีธุระจำเป็นที่จะต้องใช้ เราเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ถึงจะได้เงินคืนอ่า มองในมุมของเจ้าหนี้นะครับ อันนี้มองในมุมของลูกหนี้ ลูกหนี้ก็โอ้ ทรัพย์สินของเราจะถูกบังคับบังคับจังใด เออ จะบังคับเกินหนี้บ่ อ่าเราจะมีวิธีแก้ไขจังใดอ่าในมองในแง่ของลูกหนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีคำตอบให้นะครับสำหรับคนที่สนใจ อยากรู้ก็ติดตามในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากไว้นะครับมื้อนี้ก็วันแม่นะครับเฮาก็ ฮักแม่ก็ฮักทุกมื้ออยู่แล้วแหละเนาะมื้อนี้ก็มีหยังพิเศษให้เพิ่นจักหน่อยนะครับอ่าเพิ่นอาจจะทาอยู่ก็ได้เอ๊ะมื้อนี้ลูกกูสิมีอิหยังพิเศษพิเศษให้บ่น้อนะครับนะครับก็ฝากไว้นะครับ ดูแลเจ้าของให้ดีนะครับมีสิทธิ์ เฮาก็ต้องรักษาไว้นะครับ จะได้ บ่เสียดายทีหลังนะครับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ